มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ่ายสามโมงเย็น นกยูงพาคณะเข้าพักในถ้ำตื้นๆแห่งหนึ่งใต้ดอยสูงทะมึน ข้างๆมีห้วยขนาดเล็ก พอแค่ใช้ดื่มกิน และใช้หุงข้าวหุงปลาเท่านั้น ทั้งหกสุดหนัก ไม่มีใครกระดิกตัวช่วยนกยูงแผ้วถางถ้ำที่ใช้พักนอนได้เลย พรานสาวจัดการคนเดียว กระทั่งสะอาดจึงสั่งให้ทุกคนเข้าไปข้างใน ซึ่งลึกเพียง หกเจ็ด เมตรเท่านั้น ร้อยเอกสรยุทธนายทหารที่ว่าแน่ๆ มาเจอการเดินแบบไม่มีหยุด นำโดยพรานสาวผิวเนียนสวย ถึงกับขาเป๋ไปทันที หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์และอาจารย์หญิงอุมาพร ซึ่งออกกำลังกายเป็นประจำก็ยังพับฐานเมื่อเข้าไปในที่พักโพรงหินตันแห่งนั้น อาจารย์ศิลปะธนูทองก็เช่นกัน ยิ้มไม่ออกบอกไม่ถูก ขาเป๋เจอรองเท้ากัดส้นเท้าถลอก ลุกไม่ขึ้นอยู่หน้าถ้ำนั่นเอง เล็กกับเจิดสองพลขับที่ผันตัวเองมาเป็นลูกหาบ สุดถึงสองครั้งเพราะเจอเป้หลังหนัก นกยูงต้องช่วยประคองมาจนถึง รวมๆแล้วทั้งหมดเพียบ นอนเรียงเป็นตับในถ้ำตันแห่งนั้น พรานสาวต้องทำหน้าที่หุงหาอาหาร อุ่นเรชั่นให้คณะแล้วนำเข้ามาในถ้ำ ทุกคนจึงลุกเพราะกลิ่นข้าวหุงใหม่ๆและกลิ่นอาหารสร้างความปั่นป่วนแก่ท้องไส้ เนื่องจากใช้พลังงานไปมาก เดี๋ยวก่อนค่ะ กรึบดาวลอยคนละกรึบก่อนค่อยทานข้าว นกยูงเริ่มรินเหล้าป่าชนิดหนึ่ง น้ำเหล้าสีใสดุจตาตั๊กแตน ดาวลอย ธนูทองทวนคำเสียงแหบโหย ไม่ยอมหายเหนื่อยสักที ใช่ค่ะ มันเป็นเหล้าป่าผลิตที่ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อยแห่งนี้เอง ดีกรีค่อนข้างสูง เราจึงให้ชื่อว่าเหล้าดาวลอย หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์รับจอกเหล้าป่าชื่อเพราะมาดมนิดหนึ่ง เมื่อนกยูงส่งให้ อืม กลิ่นแปลกไปอย่างนะ จากนั้นราชสกุลหญิงสาดใส่ลำคอราวกับมันคือวิสกี้ ทว่าหน้าตาสวยต้องบิดเบี้ยวราวกลืนบรเพชร เป็นยังไงมั่งครับคุณหญิง สรยุทธกับธนูทองถามเกือบจะพร้อมๆกันเมื่อเห็นสีหน้าราชสกุลสาวสวยแบบนั้น บาดคอน่ะสิพวกคุณลองดูสิแต่เอ๊ะร้อนวูบวาบลงลำไส้กี่ขดกี่ขดรู้เลย จากนั้นเส้นเอ็นที่ล้าแสนล้า อ่อยๆปราศนาการไปสิ้น กลับสู่สภาพเดิม สิ่งตรงหน้าที่มองแล้วหลุบลู่ เพราะความเพลียค่อยๆมีชีวิตชีวาขึ้นตามลำดับ และรื่นรมในที่สุดด้วยเวลาอันรวดเร็ว ทุกคนรับจอกดาวลอยจากพรานสาวมาดื่มคนละกรึบ ร้อนกระเพาะฉ่าด้วยกันทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ธนูทองเริ่มคุยจ้อตามนิสัย ดาวลอยของเธอเยี่ยมจริงๆยาขยันดีๆนี่เอง นี่ให้ฉันเดินอีกสามกิโลไปได้สบายนะเนี่ย ดีกรีล่ะนกยูง ราวๆเก้าสิบมั้ง มากไปมั้งเหล้าปลาอะไรจะดีกรีมากปานนั้น แทนคำพูดยืนยันนกยูงรินใส่จอกแล้วราดลงพื้นจุดไฟติดพรึบทันทีสีเขียวมาเรื่อง โอ้นี่มันแอลกอฮอล์ชัดๆเลย หลายคนหลุดปากและต้องตาเหลือกลานไม่อยากจะเชื่อว่าเหล้าป่าไม่มีสกุลจะมีดีกรีสูงถึงปานนั้น ฉันให้พวกคุณคนละกรึบเท่านั้นเพื่อคลายเหนื่อยกับคลายเส้นเอ็น ไม่มีใครกล้าขออีกเพราะเห็นจุดไฟติดเช่นนั้นไม่ใช่ธรรมดาเลย จากนั้นทุกคนจึงกินข้าวอย่างอร็ดอร่อยเพราะความหิวโหยอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยในชีวิต แถมถูกเรียกน้ำย่อยด้วยดาวลอยอีก โอ๊ยตายแล้วถ้าฉันทานข้าวแบบนี้อยู่บ้านมีหวังอ้วนตายเลย อุมาพรเอ่ยขึ้นหลังจากอิ่มหนำสำราญแล้ว พรานสาวออกไปหาฟืนมาก่อกองไฟไว้ที่หน้าโพรงหินแห่งนั้นเพื่อไม่ให้สัตว์ทุกชนิดไม่ว่างูเหลือมเสือหมีแม้แต่สัตว์เล็กๆอย่างเม่นเข้ามาในถ้ำตันแห่งนี้ ที่สำคัญเริ่มเย็นเหยียบเมื่อตะวันลับเหลี่ยมดอยไปแล้ว เพียงวันเดียวคนทั้งหกชักจะเชื่อมือพรานนำทางสาวมวยแทนผู้เป็นพ่อขึ้นมาบ้าง โดยเฉพาะเดินไม่มีหยุดราวกับไม่ใช่คนและไม่เหนื่อยด้วย ทั้งหมดล้อมวงกันอีกครั้งโดยเรียกนกยูงเข้าไปคุยด้วย ก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จักกันเสียก่อนแล้วค่อยพูดถึงแผนการเดินวันพรุ่งนี้ หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันเอ่ย ฉันอยู่ที่วังสวนจันทรรัตนา อาชีพหลักเพาะพันธุ์พืชทุกชนิดขายส่งนอกสิบแปดประเทศ ท่านพ่อของฉันคือหม่อมเจ้าปิติพงศ์ จ้างหอของกรมตำรวจพร้อมด้วยนักวิชาการประจำบริษัท นำกล้าพืชและดอกไม้เมืองหนาว ไปให้คนบนดอยแม่เสลียงทดลองปลูก พอดีเครื่องขาดการติดต่อไปสามวันแล้วเข้าใจว่าเครื่องตก นกยูงฟังอย่างสงบ นั่นร้อยเอกสรยุทธเพื่อนของฉันเองประจำอยู่ที่ทหารม้าย่านเกราะกรุงเทพ ลามาช่วยฉันค้นหาท่านพ่อ นี่อาจารย์อุมาพรสอนอยู่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ นั่นอาจารย์ธนูทองเป็นอาจารย์ศิลปะ ทุกคนล้วนเป็นเพื่อนฉันทั้งนั้น ที่สละเวลามาช่วยค้นหาท่านพ่อ ความจริงจะมามากกว่านี้แต่ฉันสั่งห้ามเพราะมากคนก็มากความ พรานสาวนิ่งฟังอย่างสงบกระทั่งถูกถาม เธอชื่อนกยูงหรอ ค่ะ ทำไมชื่อเพราะจัง พ่อตั้งให้ค่ะ เธอเข้าป่าบ่อยไหมเนี่ย ก็บ่อยพ่อพามาด้วยเสมอ พรานจ้อนมีอาชีพเป็นพรานป่าอย่างเดียวเลยเหรอ อาจารย์อุมาพรถามขึ้นบ้าง ค่ะพ่อรักป่ามากเข้าป่ามาตลอดไม่ทำอย่างอื่นเลยเป็นพรานโดยอาชีพ บอกตรงๆเมื่อเช้าพวกเราไม่เชื่อมือเธอเลยนะนกยูง มาถึงวินาทีนี้ชักเชื่อบ้างแล้ว หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันเอ่ยตรงๆ ธนูทองขยับเข้ามาอีก ถามตรงๆเถอะนกยูง เราจะเดินอีกกี่วันถึงจะเข้าสู่เขตที่ฮอตกน่ะ บอกไม่ถูก กรุณาอย่าถามอีกว่าทำไม เพราะว่าบอกไม่ถูกจริงๆ อีกอย่างพวกคุณก็ไม่ได้บอกแน่ชัดว่าตกตรงไหน ไม่เห็นซากเครื่องบินด้วย ทั้งหมดหันมาสบตากัน เธออายุเท่าไรนกยุง ธนูทองเปลี่ยนเรื่องถามดื้อๆ ยี่สิบค่ะ อืม ยังสาวอยู่มาก นกยูงนิ่งเฉยเสีย ราชสกุลสาวสวยรีบโบกมือ กลัวเพื่อนศิลปะคนนี้จะออกนอกเรื่อง เรามาว่ากันถึงแผนการเดินในวันพรุ่งนี้กันเลย ร้อยเอกสรยุทธ์เอาแผนที่ทางทหารมากางทันที แล้วใช้ปากกาสีแดงวงกว้างๆบริเวณฮอตก ชี้ให้นกยูงดู บริเวณนี้คือบริเวณที่เราเข้าใจว่าหอตก เมื่อคืนพรานจ้อนว่าหุบอะไรนะ หุบนางนอน นกยูงบอกชัดถ้อยชัดคำ แล้วเวลานี้เราอยู่ตรงไหน เธอชี้ให้ฉันดูหน่อยสินกยูง ร้อยเอกสรยุทธขยับแผนที่ไปตรงหน้า นกยูงมองในแผนที่ทันที ตรงไหนดอยกูลาล่ะ ที่เราอยู่เนี่ยคือดอยกูลา นายทหารหนุ่มรีบดูอย่างละเอียดทันที นี่ไงดอยกูลา ฮะได้การละ จากนั้นเขาจัดแจงวัดมุมคิดคำนวณระยะทางทันที แล้วเอ่ยออกมาดังๆ ที่เราอยู่เนี่ยห่างจากที่เกิดเหตุราวๆสามสิบห้ากิโลเมตร ถ้าเดินตัดไปตรงๆ โอ้ อีกตั้งไกล ธนูทองหลุดปากออกมา คุณหญิงครับ เราเดินมาเนี่ย ถ้าวัดระยะทางจากบ้านทุ่งจำเริงได้ระยะทางแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ร้อยเอกสรยุทธบอกทั้งหมดหน้าคล้ายจะร้องไห้ทันที โถ ได้ห้ากิโลเมตรเอง เดินแทบล้มแทบตาย ยังเกือบโดนฟ้าผ่าตายด้วย แล้วจะถึงที่หมายเมื่อไหร่กันละเนี่ย อาจารย์สาวเสียงเครือ คิดเอาเองก็แล้วกันนะไก่ ผมไม่อยากจะคิด โหดที่สุดเลย เดินด้วยเท้าเนี่ย นู คุณถอยทัพตอนนี้ยังไม่สายนะ หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันรีบเอ่ยกับแฟนของเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่า คุณหญิงก็เรื่องอะไรผมต้องถอยเดินหน้ามาถึงขั้นนี้แล้ว ที่บนน่ะบนตามประสาคนพูดมากอย่างผมเท่านั้นเองครับ คุณหญิงวางใจเถอะ ผมถึงไหนถึงกัน จนกว่าจะพบตามที่เราตั้งใจ ขอบคุณอีกครั้ง ราชสกุลสาวสวยเอ่ยเสียงเบาหวิว ร้อยเอกสรยุทธ์หันไปทางพรานสาวอีกครั้ง พรุ่งนี้มีโปรแกรมยังไงบ้างเธออธิบายเสียตอนนี้เลยสินกยูง ไม่มีอะไรออกเดินทางหกโมงเช้าจะได้ไม่ร้อนต้องตื่นตีห้าสองคนนั้นลุกขึ้นหุงข้าวหุงปลา เตรียมอาหารสองมื้อคือเช้ากับกลางวันเพราะมื้อกลางวันเราไม่มีเวลาทำ นายสองคนทำตามที่นกยูงบอกนะ ร้อยเอกสรยุทธ์กำชับคนรถอีกที ครับผู้กอง ธนูทองหน้าเบ้ก่อนพูด เรื่องทานข้าวเช้าๆเนี่ยเธอมีโปรแกรมใหม่ได้ไหมเดินไปสักระยะหนึ่งราวๆเก้าโมงสิบโมงค่อยทานไม่ได้หรือนกยูง ไม่ได้ไม่มีการกินข้าวเช้าระหว่างเดินด้วย อีสาวบ้านป่าพูดเสียงคราวแล้วเดินออกไปนอกปากโพรงหินโยนฟืนใส่กองไฟวางไรเฟิลของบิดากับสันหินข้างๆหล่อนหวนนึกถึงเมื่อครั้งพาคณะสำรวจแร่บุกดอยโง้มเขตแม่ตื่นเมืองลี้ ต้องใจสะท้อนสถานขึ้นมา นึกถึงคำพูดของแม่เลี้ยงทิพวรรณกับคุณหญิงสุพิษขอบตาร้อนเผาขึ้นมาทันที อุ๊ย ตาพจน์ไปสำรวจหาแหล่งแร่ที่ออมก๋อยเหงาเลยคว้าเด็กดอยที่นั่นแก้ขัด บังเอิญติดมือติดตีนมาอีกหน่อยก็สลัดไปเอง อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกเด็กบ้านนอกไม่มีสกุลรุนชาติสะใภ้ทรัพย์ไพศาลต้องเป็นคนมีเชื้อมีสกุลอย่างหนูเอ้เนี่ยเหมาะสมกับตาพจน์ที่สุดเลยจบเมืองนอกเมืองนามาด้วยกันพูดจากันรู้เรื่อง ไม่เหมือนอีนางเด็กนั่น นกยูงมองเข้าไปในเปลวไฟกลับสะท้อนสถานใจและสะดุ้งเมื่อใครคนหนึ่งหย่อนก้นสวยลงสันหินข้างๆคุณหญิงยังไม่นอนอีกเหรอคะพรุ่งนี้เดินหนักอีกอาจจะหนักกว่าวันนี้ด้วย ฉันนอนไม่หลับคิดถึงท่านพ่อไม่รู้ชะตากรรมท่านเป็นอย่างไรบ้าง สามวันสามคืนเข้ามาแล้ว คุณหญิงคิดว่ายังไงบ้าง ถ้าท่านไม่เสียชีวิตทันทีก็คงจะป่วยหนักอยู่ในจุดที่เครื่องตกแน่นอน ถ้าเราพบท่านกำลังเจ็บล่ะคุณหญิงจะทำยังไง ฉันก็จะแจ้งไปทางหน่วยกู้ภัยเพราะเข้ามาสามคณะด้วยกันฉันมีโทรศัพท์เคลื่อนที่มาด้วยอยู่ที่เป้ของคนรถ คุณหญิงทำไมไม่เดินมากับทหารตำรวจล่ะคะ ไม่เพราะพวกนั้นเขาเข้าทางลำพูนฉันต้องการเข้าทางนี้เข้ากันหลายๆทางจะได้พบปัญหาเวลานี้ไม่พบซากเครื่องบินเลยมันหายไปอย่างลึกลับแทบไม่น่าเชื่อนักบินก็ไม่ติดต่อกลับไป ปกติเครื่องบินตกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ ก็เห็นซากเครื่องบินนะสิจากนั้นฮอกู้ภัยก็จะหย่อนหน่วยกู้ภัยลงทันทีเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหรือนำผู้เสียชีวิตขึ้นฮอกลับ นี่ไม่เห็นซากเครื่องแม้เท่าฝ่ามือค้นหากันมาสามวันสามคืนแล้วแปลกที่สุดเลย พรานสาวเองก็คิ้วมุ่น ตกในหุบนางนอนกระมังเป็นหุบที่ลึกไม่เห็นก้นเหวด้วยสิ เราใช้กล้องส่องลงไปและภาพถ่ายทางอากาศจากดาวเทียมแล้วไม่เห็นร่องรอยอะไรเลย เอาล่ะเอาล่ะคุณหญิงฉันจะบอกอะไรคุณหญิงตอนนี้ไม่ได้ทั้งนั้นเพราะไม่รู้เหตุข้างหน้าแต่บอกเพียงว่าคุณหญิงต้องระวังตัวทุกฝีก้าวบอกทุกคนด้วยค่ะ ระวังตัวทุกฝีก้าว ค่ะ หมายถึงภัยจากอะไรบอกให้ชัดเจนหน่อยเถอะ พรานสาวถอนใจเฮือกใหญ่ ทุกชนิดบางครั้งแทบไม่รู้ว่ามันคืออะไร ราชสกุลสาวทำสีหน้าแปลกใจ แบบนี้ก็หมายความว่า ป่าที่นี่มีอันตรายหลายอย่าง ค่ะ เธอเคยมากี่ครั้งแล้วที่หมายที่ฉันจะไป ไม่เคยเพียงแต่ผ่านไปเท่านั้นคุณหญิงคะคุณหญิงเคยเข้าป่ากี่ครั้งแล้ว พิชานันสายหน้า ไม่เคยเลยทำไมมันวิเวกวังเวงเช่นนี้มืดตื้อตือไปหมดน่ากลัวเหลือเกิน คุณหญิงจะต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งค่ะไม่เช่นนั้นความกลัวมันจะคุกคามตลอดเวลาทำให้เราเสียสติได้ พจนาถพารจเลขเข้ามาในห้องนั้นแล้วเขาไม่ฟังเสียงใดๆอีก รั้งร่างงามนักเรียนเก่าอังกฤษมาจูบอย่างดูดดื่ม รจเลขเองก็สนองตอบชนิดที่ถึงใจ ไวไฟราวกับเบนซีน ต่อหน้านกยูงซึ่งเบิกตากว้าง คุณพศ คุณพศทำแบบนี้ได้ไง แกอยู่เฉยๆ ฉันจะทำอะไรให้แกดูหนังคนจบมสามโง่เง่าเตาตุน เขาหันมาชี้หน้าแล้วรั้งร่างของรจเลขเข้ามาจูบซุกไซบริเวณแก้มผ่อง เม้มงับติ่งหูหอมกรุ่น อุ๊ย พศขา เอ๊ะทนไม่ไหวแล้ว รจเรขเสียงสั่นเครือหลับตาพริม สองมือกำผมที่ท้ายทอยพจนาถขยุ่มขย่ำ บ่งบอกความสุขซ่านสวงขนาดหนัก นกยูงพรวดพราดลุกแต่ต้องติดกับเชือกที่มัดสองมือติดเตียงไว้แน่น คุณพศอยากทำอะไรกันไปห้องคุณพศสิบาสีบัดเถลิงที่สุดฟ้าจะผ่ากระบาลดูเถอะ พจนาถละจากการจูบไซแก้มผ่องของรจเลขหันมาตวาดตาทะมึงถึง อีนางคนป่าหุบปากแกซะไม่เช่นนั้นฉันจะฆ่าแก ฆ่าซะเลยสิ กลับหงายหน้าหัวเราะร่วน งั้นฉันจะยังไม่ฆ่าแกฉันจะกอดจูบคุณเอให้แกดูแกดูให้เต็มตาสิอีนางคนป่า จากนั้นพจนาถระดมพรมจูบสองแก้มและซุกไซจมูกตามส่วนที่หอม อุ๊ยพจขาเอ๊ะใจจะขาดแล้วนะเริ่มเถอะ รจเรขทำท่าจะหงายหลังลงเตียงของนกยูง ไปทำบัตรสีบัตรเถลิงกันที่อื่นไป ไล่เสียงดังคับห้อง หญิงสาวนักเรียนนอกบอกกลับหัวเราะงอหงายเสียงก้องห้องเช่นกัน ไม่ฉันจะเล่นบทเลิฟซีนระหว่างฉันกับคุณพศให้แกดูอยากดูไหมล่ะอีนางคนป่า หัวเราะร่วนเสียงแหลมอีก ไปให้พ้นนี่ปล่อยฉันนะฉันจะฆ่าพวกคุณ อดีตพรานสาวดิ้นโครมครามก็ไม่สามารถเป็นอิสระได้เพราะถูกมัดแน่นหนาติดเตียงนอน พจนาถยังคงแสดงบทรักต่อหน้าอย่างไม่รักษาน้ำใจใดๆทั้งสิ้น ทั้งไม่มียางอายด้วย รจเล่ก็เหมือนกันสนองตอบพจนาถอย่างชำนิชำนาญ บัดซบที่สุดไม่อายผีสางเทวดาฟ้าดินบ้างหรือไงคุณพศ นกยูงตะโกนลั่น เขากลับหัวเราะใส่หน้า อายทำไมสนุกออกว่าแต่แกเหอะนะคนป่าบทรักแกได้เท่าขี้เล็บคุณเอไหมล่ะ ไม่นกยูงไม่กล้าทำแบบนี้มันน่าอายเหลือเกินปล่อยนกยูงสิ อีสาวบ้านป่าดิ้นโครมคราม พดขา แถวแถวนี้บรรยากาศเป็นพิษเราไปทำอะไรกันในห้องน้ำเถอะนะคะ เอ๊ะอยากอาบน้ำด้วย โอเค พจนารีบอุ้มร่างงามนั้นขึ้นมาทันทีแล้วหันมาทางนกยูง อีนางคนป่าแกนอนดิ้นอยู่งี้เหอะนะ ฉันจะท่องสวรรค์วิมานกับคุณเอให้ช้ำปอนซะหน่อยแกคอยฟังเสียงเอาก่อนแล้วกัน คุณพจน์ใจร้ายใจดำ พ่อเลี้ยงหนุ่มหงายหน้าหัวเราะก้อง คนมีเงินมีการศึกษาอย่างฉันไม่มีคำว่าใจร้ายใจดำหรอกเว้ย ขณะนั้นประตูห้องเปิดพรวเข้ามา แม่เลี้ยงทิพวรรณย่างก้าวเข้ามาในห้องของนกยูงด้วยใบหน้าทะมึงถึง มือขวาถือมีดอิโต้อันเบอเร่อ คุณแม่ผมกับเอจะอาบน้ำสักหน่อยถ้าอีนางคนป่าเนี่ยพูดมากเอาอีโต้สับปากมันเลาะเอาเขี้ยวออกจากปากด้วยนะครับ จ้าลูกแม่ มีความสุขกันให้เต็มที่เหอะ แม่จะจัดการมันเองนะลูกนะ พจนาถอุ้มรจเล่เข้าไปในห้องน้ำแล้วปิดประตูดังปัง ทิพวรรณกำอีโต้ปรีเข้ามาหาทันที เงื้อง่าจะสับแบบสับเป็ดย่างไก่ย่าง แกบอกมาสิ โดยที่มีทองคำอยู่ตรงไหน คุณแม่ถามทำไม ฉันจะไปขุดมันขึ้นมาล้อมเป็นทองแท่งขายน่ะสิ บอกมามันอยู่ตรงไหน คุณแม่คะถึงนกยูงบอกไปคุณแม่ก็ไม่รู้จักหรอก แล้วไปไม่ถูกด้วย ถูกไม่ถูกก็บอกมาเร็วๆดอยโงม มันอยู่ทางไหนทุ่งจำเริง ทิศตะวันออกเดินอีกเจ็ดวันเป็นอย่างน้อยบางทีก็ถึงบางทีก็ไม่ถึง งั้นแกจะต้องเป็นคนนำทาง จากนั้นทิพวรรณใช้อีโต้สับเชือกไนล่อนที่มัดนกยูงติดเตียงขาด จนหล่อนลุกขึ้นได้ แต่สองมือยังไม่เป็นอิสระเพราะถูกมัดติดกันแน่นหนา นกยูงกลับมาถูกมัดอยู่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง ไม่ทราบว่ามาได้ยังไงและแม่เลี้ยงทิพวรรณหายไป ปรากฏว่าหัวหมู่ทองทิพย์คนบ้านวัวลายทหารเชียงใหม่เมื่อเจ็ดร้อยปีก่อนโน้น เข้ามาบอกเสียงกระหึ่ม โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ